สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 11/11 นะคะ พฤศจิกายนนะคะ 2567 ซึ่งตรงกับวันจันทร์สีเหลืองวันทำงานปกติลุยๆนะคะพี่น้องคะอดทนนะคะเหนื่อยเนาะรู้ว่าเหนื่อยนะคะพี่น้องคะทุกคนเหนื่อยนะอดทนค่ะทุกอย่างมันก็จะดีเองเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะคะพี่น้องคะเนาะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะสู้เราอดทนไม่ได้เลยค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะเข้ามาแล้วขอกำลังใจกันเด้อคนละ1ไลค์1แชร์นะคะกดติดตามด้วยพี่น้องจ๋าใครต้องการเช็คดวงส่วนตัวนะคะทัก ID LINE เนาะมีโปรอยู่นะคะดูลายมือลายเส้นปี 2568 นะคะทั้งปีดูว่าเราจะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรบ้างเนี่ย โปรปกตินะคะปกตินั้นเนี่ย399ลดเหลือ299เท่านั้นดูครบจบทุกเรื่องนะคะด้วยลายมือลายเส้นแผนที่ชีวิตของเรานั่นเองค่ะ เอาละค่ะทำนายดวงรายวันกันเลยมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ พี่น้องวันอาทิตย์ดูว่าสวยและรวยเวอร์ ลางสังหรณ์แม่นๆนะคะมีเสน่ห์เป็นพิเศษเนาะในวันพรุ่งนี้แล้วก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในหน้าที่การงานในตำแหน่งงานหรือที่อยู่อาศัยและรวยจริงๆนะคะเรื่องของเงินเข้ามือเงินสดๆเข้ามือสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์สิ่งที่ต้องเตือนก็คือระมัดระวังนะเมื่อรวยแล้วเนี่ยจะมีคนขอความช่วยเหลือเรื่องของการเงินล่ะนี่นะถ้าเรามีเยอะๆให้ได้ค่ะพี่น้องขานี่นะคะหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือพี่น้องวันอาทิตย์มีเครดิตนะ มีคนช่วยเหลือเรื่องของการเงินนะรอเงินอยู่ก็จะมีเงินเข้ามาเนาะมีโชคมีลาภเข้ามือค่ะพี่น้องขาในวันพรุ่งนี้ค่ะดีค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเกิดจากเส้นพิเศษของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข2 1 4 9 6 2 1 4 9 6ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างจ้านะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะอาจจะเดินทางเนาะเดินทางทำกิจทำการแก้ปัญหาไปหาหมอก็ได้นะคะและอาจจะเดินทางจริงๆหรือเป็นห่วงคนที่อยู่ไกลๆก็ได้มีแปลนเดินทางไปไกลๆทำงานนะคะพี่น้องขาและเป็นห่วงคนรักคนที่อยู่ข้างหลังนะคะพี่น้องวันจันทร์ก็อาจจะออกเดินทางหาเงินก็ได้นะคะถ้าไปแล้วดีเชิญนะคะพี่น้องวันจันทร์ขานะ พี่น้องวันจันทร์อย่าจิตตกนะคะอย่าเครียดนะคะอย่ากลุ้มนะคะอย่าเซ็งนะคะพี่น้องคะลุกขึ้นมาสู้นะคะสู้เข้านะอย่าเซ็งค่ะทุกอย่างเรากำหนดได้เรากำกับได้นะคะอย่างที่ว่าตั้งแต่ต้นคลิปต้องอดทนค่ะทุกอย่างต้องอดทนค่ะเดี๋ยวก็ดีเองค่ะพี่น้องวันจันทร์ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข6844 6844ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธโทษนะคะมาดูพี่น้องวันอังคารค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะก็ทำงานหนักๆลุยๆอยู่นะคะ งานทั้งนั้นเลยค่ะในวันพรุ่งนี้เคลียร์งานงานเยอะงานยุ่งนะส่วนใครที่เปิดกิจการเปิดกิจการนะคะก็ดีค่ะมีออเดอร์รัวๆเนาะมีโปรเจกต์งานที่เข้ามาและลงมือทำได้เลยนะคะพี่น้องคะดีเรื่องงานเด่นมากนะสิ่งที่จะต้องระมัดระวังพี่น้องวันอังคารคือระวังจะรับผิดรับชอบแทนบริวารแทนผู้อื่นนะคะผู้อื่นทิ้งความเดือดร้อนไว้กับเราอย่างบอกก็คือทิ้งภาระงานไว้ให้เราทำนั่นเองนะคะพี่น้องคะยังไงแล้วเนี่ยพี่น้องวันอังคารก็สู้ไหวเนาะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข1035 1035ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะสำหรับพุธกลางวันก็เป็นห่วงคนรักคนในครอบครัวบุตรหลานนะคะทำทุกวันนี้เพื่อคนในครอบครัวว่างั้นเถอะนะคะและก็พี่น้องวันพุธกลางวันเงินดีนะคะมีคนสนับสนุนเรื่องของการเงินเงินทุนมีเครดิตนะคะเรื่องของการเงินนั้นโอเคนะคะพี่น้องจ๋าส่วนสิ่งที่จะต้องระมัดระวังเลยเป็นพิเศษก็คือเรื่องของอารมณ์เรื่องของปัญหาต่างๆที่มีอยู่ณขณะนี้อย่าเครียดอย่ากลุ้มนะคะ นอนให้หลับพักผ่อนให้เพียงพอไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะไม่สบายเนี่ยนะคะหรือใครที่มีในพันธะภาระเรื่องเงินเรื่องคดีความหรือเรื่องไงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะฟังทางนี้ทุกอย่างแก้ได้แก้ปัญหาได้นะคะอย่าคิดล่วงหน้าไปนะคะพี่น้องจ๋านะคืนนี้ถ้าสมมติว่าเราคิดจนสว่างเราก็แก้ไม่ได้หรอกค่ะต้องรอให้ถึงวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องนะฉะนั้นหลับนะคะให้สนิทเลยค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับครอบครัวหรือเลขที่บ้านก็ได้ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข6519 6519ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืน นะคะวันพุธกลางคืนก็เหมือนกับหมดทุกข์หมดเคราะห์เทวดาอำนวยพรตัดสินถ้าเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสัมมาอาชีพนะฮะอำนวยพรนะให้เราประสบความสำเร็จแลนะคะ แต่ขึ้นไพ่ถ้วยหมดทั้งหมดนี้ความหมายก็คือเราอาจจะเจอคู่แท้เจอกัลยาณมิตรที่ดีหรือเกิดรักหวนนะคะในกรณีที่น้อยๆกับคนรักก่อนหน้านี้นะคะเทวดาบอกว่าคุณเป็นเนื้อคู่กันนะดังนั้นคุณทิ้งกันไม่ขาดทะเลาะกันให้ตายยังไงก็ไม่ขาดเอาว่างั้นนะคะน่าจะเป็นในลักษณะแบบนี้ด้วยเนาะพี่น้องวันพุธกลางคืนในวันพรุ่งนี้เนาะนะคะเรื่องของหุ้นส่วนก็โอเคนะคะพี่น้องขาหรือได้อะไรแบบเบิ่นๆเนาะ ถือว่าไพ่ออกมาดีค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเก่าหรือเลขเกี่ยวข้องกับคู่รักคนรักของเราส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรเลข2059 2059ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีดีเด่นในเรื่องของการงานกิจการเหมือนกันนะคะเรื่องของสินค้าเรื่องของลูกค้านะคะเรื่องของหุ้นส่วนดีเยี่ยมเลยมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะพี่น้องขาขยับขยายในส่วนของกิจการการเงินเข้าค่ะเจรจาเป็นเงินเป็นทองขายของดีนะคะมีคนนำแนวทางในเรื่องของการเงินมาให้กับพี่น้องวันพฤหัสบดีแล้วค่ะนะสิ่งที่จะต้องเตือนคือเรื่องของสุขภาพ ใครที่ ปวดเนื้อปวดตัวดูว่าไม่ค่อยสบายก็พักผ่อนพักร่างนะนอนนิ่งๆซะบ้างอย่าซนนะคะพี่น้องขานะหรืออีกในหนึ่งก็คือมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะไม่ต้องไปวิ่งแกะวิ่งแก้มันให้เหนื่อยละนะคะนิ่งซะบ้างสงบสยบความเคลื่อนไหวปล่อยให้กาลเวลาเป็นตัวเยียวยาแก้ปัญหาให้กับเราว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดี เลขนำโชคมาจากไหนมาจาก นะเลขที่เฝ้าก็ได้หรือมีคนส่งข่าวก็ได้ค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข28 34 28 34ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันศุกร์ศุกร์ทั้งวันจ้ะนะจ๊ะพี่น้องวันศุกร์เงินดีนะ นะคะเงินดีควบคุมเงินได้แล้วแต่ก็แอบกังวลเนาะกังวลในเรื่องบริวารนะคิดนะจิตตกนะโอ๊ยไม่ต้องไปคิดไปเครียดอะไรมันนักหนานะคะพี่น้องวันศุกร์ขานะเห็นไหมนะเครียดเรื่องเงินเงินก็มา เครียดเรื่องทรัพย์สินมรดกก็โอเคจัดการได้นะคะเหมือนปาฏิหาริย์เกิดนะพี่น้องวันศุกร์นะคะเห็นไหมคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองสิ่งที่ได้ลงทุนลงแรงก่อนหน้านี้ก็มีเม็ดกำไรเข้ามาแล้วน่าเห็นไหมคะลงทุนแล้วไม่ขาดทุนว่างั้นเถอะและสามารถเก็บหอมรอมริบได้แล้วทีละเหรียญทีละเหรียญเนาะสำหรับพี่น้องวันศุกร์ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข4 1 8แล้วก็8โทษนะคะ4 1 8แล้วก็8ค่ะ4 1 8 8ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์จ้ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นไงเดินทางนะหรือรอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีนะคะพี่น้องจ๋านี่เรื่องงานเด่นควบคุมบริวารกิจการได้เป็นอย่างดีเดินทางไกลๆเป็นว่าเล่นเลยนะคะแต่ก็สำเร็จติดต่อเจรจาเรื่องอะไรก็สำเร็จเรื่องเงินก็เด่นนะคะมีเงินก้อนโตเข้ามือมีการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินนะคะหรือเป็นนายหน้าค้าที่ดินก็ได้คำตอบเนาะพี่น้องวันเสาร์อ่ะโชคดีในวันพรุ่งนี้นะคะโชคดีทุกเรื่องด้วยค่ะพี่น้องจ้า เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเกิดจากการเดินทางก็ได้หรือพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข6 4 7 1 0 6 4 7 1 0ค่ะขอให้เฮงๆป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ